นานาสาระกับอาเปียกสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ จะถึงวันลงทะเบียนชิงสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวและไม่ใช่นักท่องเที่ยวมีความสงสัยและไม่ชัดเจนในโครงการนี้จึงได้ถามเข้ามาในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com จึงเป็นชื่อมาของตอนนี้ว่า ตอบ 8 คำถามคาใจ เราเที่ยวด้วยกันเตรียมพร้อมก่อนลงทะเบียน อย่างที่เราทราบกันดีแล้วครับว่ารัฐบาลมีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยครม.มีมติอนุมัติงบประมาณให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ดำเนินการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด-19 มีระยะเวลาทำโครงการ 4 เดือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม 2563 ซึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันเป็นการเปลี่ยนชื่อใหม่จากการรวมโครงการเราไปเที่ยวกันและเที่ยวปันสุขให้อยู่ในโครงการเดียวกัน โดยมี 3 รายการย่อยคือรัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายโรงแรมที่พัก 40% ของราคาที่พักต่อห้องต่อคืน ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน และสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน 2 ล้านใบ โดยผู้จองที่พักมีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนค่าบัตรโดยสาร ในลักษณะการจ่ายคืนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อ 1 ที่นั่ง และจองที่พัก 1 ห้องจะได้รับสิทธิ์บัตรโดยสารไม่เกิน 2 ใบ ส่วนรถเช่าและรถโดยสารไม่ประจำทางยกเลิกการสนับสนุนเนื่องจากตรวจสอบการเดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้ สำหรับเว็บไซต์ www เราเที่ยวด้วยกัน .com ได้ตอบ 8 คำถามที่พบบ่อยในการลงทะเบียนสำหรับประชาชนเพื่อเตรียมชิงสิทธิ์ลดราคาที่พักพร้อมแจกเงินเที่ยวสูงสุด 3,000 บาทมีดังนี้ คำถามที่ 1 ช่องทางการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนบ้าง และจำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนหรือไม่คำตอบประชาชนและร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ที่ www เราเที่ยวด้วยกัน .com เท่านั้นไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียน คำถามที่ 2 จะตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้อย่างไร และทำการแจ้งผลผ่านช่องทางไหน หากไม่มีอีเมลสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่คำตอบสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้จาก SMS ระบบจะส่ง SMS แจ้งผลจากชื่อผู้ส่ง T Together แจ้งไปยังเบอร์ที่รับรหัส OTP คำถามที่ 3 การใช้สิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านใช่หรือไม่คำตอบ ประชาชนที่ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของตนเอง คำถามที่ 4 สิทธิ์ส่วนลดค่าที่พัก 40% และสิทธิ์ใช้จ่ายซื้อของจากร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว 600 บาทต่อวัน มีกำหนดระยะเวลาหรือไม่ว่าหมดอายุภายในกี่วัน คำตอบ บัตรกำนัลส่วนลดโรงแรมและอาหารสถานที่ท่องเที่ยวจะมีอายุการใช้งานถึง 23:59 น.ของวันที่เช็คเอาท์ออกจากที่พัก และสามารถใช้ระหว่างทางได้ยกเว้นจังหวัดที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านอยู่ คำถามที่ 5 สิทธิ์ต่อประชาชน 1 คนสามารถจองห้องพักได้ครั้งละกี่ห้อง มีจำกัดหรือไม่ คำตอบประชาชนมีสิทธิ์ 1 คนต่อ 5 ห้องต่อคืน ที่สามารถจองกี่ครั้งก็ได้ แต่ใช้สิทธิ์ส่วนลดห้องพักได้ไม่เกิน 5 ห้องต่อคืน แต่มีจำนวนจำกัดแค่ 5 ล้านรูมไนท์ คำถามที่ 6 สิทธิ์ใช้จ่ายซื้อของจากร้านค้า 600 บาทต่อวัน สามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือโอนเข้าบัญชีได้หรือไม่ คำตอบบัตรกำนัลส่วนลดอาหารไม่สามารถโอนออก หรือกดเป็นเงินสดออกมาได้ คำถามที่ 7 กรณีประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการจ่ายชำระค่าจองที่พัก 60% แล้ว มีการยกเลิกการจองจะต้องแจ้งอะไรกับทางภาครัฐหรือไม่ สิทธิ์ยังคงไปใช้จองที่ใหม่ได้อีกหรือไม่ คำตอบตามเงื่อนไขของโครงการเมื่อทำการจองที่พักและชำระเงินส่วน 60% แล้วจะไม่สามารถยกเลิกและเปลี่ยนแปลงการจองได้ คำถามที่ 8 ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจะสามารถจองโรงแรมผ่านช่องทางใดได้บ้าง คำตอบ ช่องทางที่ 1 Online Travel Agency OTA ได้แก่ Agoda Traveloka ช่องทางที่ 2 เว็บไซต์โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการถ้ามี ช่องทางที่ 3 www เราเที่ยวด้วยกัน .com โดยไปที่ค้นหากิจการโรงแรม ช่องทางที่ 4 ช่องทางติดต่ออื่นๆที่โรงแรมมีเช่น Line Facebook และเบอร์โทรศัพท์ของโรงแรม ตอนนี้โครงการเราเที่ยวด้วยกันเปิดให้เช็คร้านอาหารโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการได้แล้วนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆอย่าลืมโหลดแอปเป๋าตังมาเตรียมให้พร้อมก่อนการลงทะเบียนนะครับ รายละเอียดในการตอบคำถามของ www เราเที่ยวด้วยกัน .com 8 คำถามคาใจ คงจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าเงื่อนไขและวิธีการขั้นตอนในการรับสิทธิ์จองสิทธิ์นั้นทำอย่างไร เมื่อนำไปใช้จริงๆในวันลงทะเบียนแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับสิทธิ์กันทั่วหน้านะครับ แล้วจะได้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำคำติชมประการใด ก็ขอให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อาเปียกจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เพื่อจะนำมาพัฒนาปรับปรุง ให้คลิปต่อๆไปของอาเปียกดีขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกนะครับ ต้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาเปียกนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ